สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับต่อกันอีกสักคลิปสำหรับ งาน ATS ระบบสลับไฟตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับส่งอีก4ตัวนะครับสำหรับลูกค้าท่านที่ผมแจ้งโอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวทยอยไม่ส่งวันนี้ก็น่าจะเป็นรอบพรุ่งนี้นะครับส่วนคนที่ผมยังไม่ได้ติดต่อไปหรือยังไม่ได้แจ้งโอนก็แสดงว่ายังไม่ถึงคิวนะครับก็รอกันต่อไปนิดนึงนะครับเพราะมีเวลาทำวันละนิดวันละหน่อยอาจช้าหน่อย ทางร้านนะไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สั่งจองไว้แล้วนะครับทางร้านก่อนที่จะส่งงานให้จะขอเรียกเก็บยอดโอนเต็มจำนวนซะก่อนนะครับรวมค่าส่งผมก็จะแจ้งยอดไปด้วยนะครับซึ่งราคาตอนนี้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 4,000 รวมส่งนะครับผมก็จะแจ้งยอดไปนะครับลูกค้าต้องโอนมาก่อนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าใครไม่สะดวกโอนก็ผ่านได้นะครับทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บัญชีการโอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่ หน้าคลิปนะครับต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้นแล้วก็ต้องไลน์ที่ติดต่อไปก็จะเป็นไลน์นี้เท่านั้นถ้าไม่ได้ติดต่อมาทางข้อความในเพจนะครับไลน์กับชื่อบัญชีต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้นถ้าเป็นบัญชีอื่นหรือไลน์อื่นติดต่อไปเนี่ยนะครับอันนั้นผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับแล้วถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับก็จะมีเบอร์ช่างเองที่โทรไปแล้วก็จะเป็นเบอร์แฟนช่างนะครับบางทีก็จะมีผู้หญิงโทรไปอันนั้นให้รู้เลยว่าเป็นแฟนช่างถ้าโทรไปแจ้งยอดโอนนะครับนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะก็จะมีเมียช่างที่ติดต่อไปนะครับโอเค ทีนี้ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการทำงานมันอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับย้ำอีกทีหนึ่งราคา 4,000 รวมส่งณตอนนี้นะครับล็อตต่อไปอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงตามราคาสินค้าที่นำมาประกอบนะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันการทำงานนะครับฟังก์ชันหลักๆนะครับก็ Automatic Transfer ทั่วไปนะครับ ATS ทั่วไปก็คือ ไฟฝั่งใดฝั่งหนึ่งดับนะครับมันก็จะไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับสมมุติเราตั้งไว้ B นะครับถ้าไฟฝั่ง B ดับมันก็จะไป เลือกฝั่ง A มาใช้โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่ไฟในบ้านเนี่ยไม่ดับนะครับอาจจะมีกระเพื่อมนิดหน่อยแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ายังทำงานได้ต่อไปนะครับโทรทัศน์ทีวีพัดลมคอมแอร์ใช้ได้หมดต่อไปนะครับไม่ดับนะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็น auto แล้วนะครับยังสามารถสลับแบบ manual ได้ด้วยนะครับก็คือสามารถล็อกไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เช่นนะครับเราจะล็อกไว้ A ตลอดโดยที่ไม่ให้มันสลับมา B ไม่ว่า A จะไฟดับไฟตกไฟอะไรมันก็จะฝืนใช้ A ต่อไปโดยที่ไม่สลับมา B นะครับเมื่อเราล็อกไว้ A นะครับเหมือนกันนะครับถ้าเราล็อกไว้ B นะครับมันก็จะอยู่ที่ B ตลอดถ้า B ดับมันก็จะไม่สลับมา A เพราะว่าเราล็อกไว้ที่ B แล้วอันนี้เป็น auto manual นะครับใช้ในกรณีที่ว่า อาจจะปิดปรับปรุงซ่อมบ้านไม่อยากใช้ไฟจาก Inverter เราก็ล็อกไว้ที่ฝั่ง B อาจจะเป็นการไฟฟ้าไฟหลวงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าตั้งเป็น auto มันก็จะสลับเองอัตโนมัตินะครับทีนี้ อย่างที่2นะครับก็สามารถตั้งค่าการสลับนะครับผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยนะครับทั้งตั้งให้มันสลับทั้งตั้งให้ฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับฝั่งไหนเป็นฝั่ง A ฝั่งไหนเป็นฝั่ง B อันไหนเป็น master อันไหนเป็น slave นะครับ ก็เราสามารถตั้งผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้แล้วก็ ตั้ง loop เวลาการทำงานได้ด้วยสำหรับคนที่จะเอาไปใช้สลับหม้อ TOU กับหม้อไฟบ้านธรรมดานะครับก็คือว่าตั้ง loop เวลาให้มันกี่โมงถึงกี่โมงใช้หม้อ TOU วันไหนถึงวันไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถตั้งได้หมดเลยผ่านแอปพลิเคชันมือถือผมทำคลิปการตั้งค่าอะไรพวกนี้ไว้แล้วลองเข้าไปดูในเพจได้หากสนใจนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อเจ้า Sonoff เนี่ยผมก็ได้อัดคลิปอธิบายวิธีการลิงก์วิธีการเชื่อมต่อไว้แล้วในเพจ ช่างแล็กหรือว่าในช่อง YouTube เข้าไปดูได้นะครับทีนี้ระบบป้องกันนะครับก็ยังใส่มาเหมือนเดิมก็คือ Interlock นะครับนี่ป้องกันหน้า contact ทำงานพร้อมกันนะครับถ้าตัวหนึ่งลงอีกตัวมันจะเด้งขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้หน้า contact มันชนกันนั่นเองนะครับถ้าตัวนี้ติดอยู่ตัวนี้จะไม่สามารถทำงานได้นะครับต่อให้มีคำสั่งทางไฟฟ้าเข้ามาคอยมันก็ตามนะครับมันจะไม่ทำงานจนกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งมันจะเด้งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบ protection อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบสูงต่ำสูงตัดต่ำตัดนั่นเองนะครับโดยควบคุมผ่านชิโนนะครับพูดง่ายๆว่า เท่าที่ตั้งค่าไว้ให้ลูกค้าเนี่ยผมจะตั้งค่าไว้เลยลูกค้าไม่ต้องไปเซตเพิ่มเติมหรือ ถ้าอยากเพิ่มเติมก็ไปเซตเพิ่มเติมที่ชิโนได้นะครับส่วนค่าที่ตั้งไว้ก็คือถ้าไฟต่ำนะครับถ้าไฟจุดไหนมันต่ำกว่า190นะครับมันจะเด้งสลับมาใช้อีกฝั่งโดยอัตโนมัตินะครับถ้าฝั่งนี้ยังมีไฟนะ ถ้าฝั่งนี้ไม่มีไฟมันจะดับไปเลยนะครับถ้าต่ำกว่า190นะครับ แล้วถ้าเกิน200ราวๆ250โวลต์ไอเนี้ยตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเกิน250โวลต์ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถ้าฝั่ง B เกิน250โวลต์เมื่อไหร่นะครับมันจะเด้งมาใช้ฝั่ง A ถ้าฝั่ง A เกินอีกมันจะตัดระบบเลยไม่เลือกฝั่งใดเลยนะครับจนกว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า190ไม่เกิน250มันถึงจะเลือกมาใช้อันนี้ก็คือระบบ ป้องกันไฟตกนั่นเองนะครับพูดง่ายๆถ้าไฟตกไฟเกินระบบจะตัดอัตโนมัตินะครับมันจะไม่ทำงานเอาพุตจะไม่มีนะครับไอตัวเนี้ยสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ตามแต่ลูกค้าสะดวกโดยตั้งค่าผ่านชิโน2ตัวนี้นะครับจะให้มันตัดที่กี่โวลต์นะครับ สูงตัดที่กี่โวลต์ต่ำตัดที่กี่โวลต์สามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วการหน่วงเวลาผมเซตไว้ให้แล้ว การหน่วงเวลานะครับก็คือว่าในกรณีที่ไฟดับนะครับเราจะเห็นว่าการไฟฟ้าบางทีไฟดับเนี่ยมันตอนที่มันมามันไม่ได้มาเลยบางทีมันมาแบบติดติดขัดขัดมาแบบตกตกหายหายนะครับเราจะหน่วงเวลาไว้ก่อนนะครับประมาณ 3-5 วินะครับถ้ามันมาจริงๆมันก็ถึงจะสลับกลับมาใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราเลือกฝั่ง A อยู่นะครับเกิด A เนี่ยคือการไฟฟ้าดับปึ้งนะครับสลับมาฝั่ง B นะครับทีนี้เมื่อการไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะหน่วงไว้ 3-5 วิอย่างที่บอกจากนั้นมันก็ค่อยจะสลับกลับมาใช้ฝั่ง A เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการหน่วงเวลารอให้ไฟมาจริงๆนั่นเองถึงสลับมาใช้งานนะครับ เหนื่อย มันเยอะซะเหลือเกินนะทีนี้ ขาดอะไรอีกนะ ถ้าขาดตกบกพร่องคลิปนี้ยังไงนะครับก็รบกวนไปไล่ดูหลายๆคลิปแล้วกันนะครับขาดตกประเด็นไหนยังไงต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าไม่ได้เขียนบทมาเลยนะไล่แบบสดๆเพราะฉะนั้น ประเด็นไหน ที่ยังสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับส่วนคนที่สั่งจองไว้แล้วถ้าผมยังไม่ทักหาก็แสดงว่ายังไม่ถึงคิวกำลังทยอยทำอยู่นะครับรอบนี้ส่งอีก4ท่านนะครับ